อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสิวเนี่ย มีกี่อย่างนะคะ เดี๋ยวพี่จิ๊บเอารูปให้ดูเลย สิวนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย คือตรงนี้จะเป็นสิวผด สิวผดจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็สิวอุดตันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ สิวอุดตันคือสิวหัวปิดที่ยังไม่เปิดออกมานะคะก็คือยังมีอุดตันอยู่ข้างใน แล้วสาเหตุของสิวอุดตัน เท่าที่พี่จิ๊บเจอนะ ก็คือหนึ่งการล้างหน้าไม่สะอาด พอล้างหน้าไม่สะอาดปุ๊บเนี่ยก็จะมีสิ่งตกค้างไปตกค้างอยู่ตรงรูขุมขนของเรา แล้วทำให้น้ำมันธรรมชาติจะเดินขึ้นข้างบนผิวไม่ได้ ก็จะทำให้อุดตัน เหมือนท่อน้ำที่อุดตันยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสิวอักเสบ สิวอักเสบนะคะ สิวอักเสบเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเยอะๆเลยนะ สิวแบบเริ่มมีอักเสบจาก อักเสบก็คือจะมีหัวเริ่มมีหัวแดงๆมาแล้ว ก็คือ เกิดจากสิวอุดตันที่มีเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า P. acnes เข้าไปกัดกินต่อมไขมัน แล้วก็เริ่มจะอักเสบและ เป็นสิวอักเสบแล้วนะคะ ต่อไปจากสิวอักเสบก็จะมาเป็นสิวหัวหนองอย่างนี้เลย ถ้าเริ่มเป็นสิวหัวหนองนะคะ ให้พึงดีใจไว้เลยนะ ตามประสบการณ์พี่จิ๊บนะ ถ้าเอาหัวหนองออกนะคะ แล้วก็รักษาแผลสดตรงหัวหนองตรงนี้นะ ก็จะทำให้สิวหายได้ สิวตรงนั้นอาจจะหายไป แต่จะเหลือรอยดำจากสิว รอยดำจากสิวก็ต้องใช้ครีมฝาเขียวนะคะ ชุดหน้าใสไร้ฝ้าของลาชูเล่ ต่อไปนะคะ ก็พอจากสิวต่างๆ พอผ่านการสิวอักเสบแล้วก็จะเป็นรอยดำจากสิวอย่างนี้ รอยดำจากสิวก็จะใช้ชุดแก้หน้าใสไร้ฝ้าต่อนะคะ ก็จะทำให้รอยดำจากสิวหายไปด้วย ทีนี้ พอเรารู้จักสิวกันแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ สิว พี่จิ๊บจะแบ่งเป็น2ประเภทตามที่พี่จิ๊บได้ประสบการณ์จากการให้การปรึกษาลูกค้ามานะคะ ว่าหนึ่งเนี่ยสิวพวกนี้จะเป็นเด็กวัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่เลย เอา2อย่างเลยคือวัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่ เพราะว่า สิววัยรุ่นกับวัยผู้ใหญ่เลย พี่จิ๊บจะให้คำนิยาม2อย่างนี้นะคะ สิวเด็กวัยรุ่นก็คือเป็นสิวเยอะเลยนะคะ เด็กวัยรุ่นเป็นสิวแบบเต็มหน้าเลยนะ ก็คือเป็นสิวเด็กวัยรุ่น และอีกอันนึงคือสิววัยผู้ใหญ่ สิววัยผู้ใหญ่ในที่นี้นะคะ ก็คือว่า เป็นสิวบ้าง อาจจะมีสิวอุดตัน แล้วก็สิวที่เกิดจากการติดสาร อันนี้พี่จิ๊บแบ่งเป็น2อันคือวัยรุ่นกับผู้ใหญ่ที่พี่จิ๊บเจอมานะคะ ดังนั้นถ้าเป็นสิววัยรุ่นนะคะ สิววัยรุ่นเลยเนี่ยเราจะมีวิธีแก้ไขเนี่ย ของเด็กวัยรุ่นนะคะ วิธีแก้ไขเนี่ยจะต้อง ใช้แบบ ชุดรักษาสิวไปเลยของลาโชเล่นะคะ ส่วนถ้าเป็นสิวผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเป็นสิวผู้ใหญ่เนี่ยต้องมาดูก่อนว่าสิวที่เป็นนั้นน่ะเป็นสิวที่เกิดจากการใช้ครีมมีสารมาก่อนหรือไม่ ถ้าเป็นสิวที่เกิดจากการใช้ครีมมีสารมาก่อนนะคะก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย คือถ้าเป็นสิวผู้ใหญ่นะคะจะแก้ไข2อย่างเลยผู้ใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่นะคะที่พี่จิ๊บเจอก็จะเป็นผิวติดสารมาเลยแหละผิวติดสารมาเลยแล้วก็เป็นสิวนะคะ ทีนี้เด็กวัยรุ่นจะแก้ไม่ยากค่ะเด็กวัยรุ่นแก้ไม่ยากเพราะว่าเด็กวัยรุ่นจะมีความมันใต้ผิวเยอะ มีความมันใต้ผิวเยอะนะคะแล้วทีเนี้ยของเด็กวัยรุ่นจะเป็นสิวที่มีแบบเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยแล้วก็มีความมันต่อมไขมันใต้ผิวเยอะแล้วทีนี้พอมีเชื้อ PX นี่เข้าไปกัดกินต่อมไขมันใต้ผิวก็จะทำให้เกิดสิวเยอะๆที่เราเห็นเด็กวัยรุ่นเป็นสิวกันเยอะๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาสิวของเด็กวัยรุ่นนะคะพี่จิ๊บเลยแนะนำว่าอันดับแรกเนี่ยเด็กวัยรุ่นนะคะจะต้อง1เด็กวัยรุ่นจะต้องล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะถ้าพี่จิ๊บแนะนำว่าสำหรับเด็กวัยรุ่นแก้สิวเด็กวัยรุ่นนะคะ ทีนี้ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะคะสิววัยรุ่นเนี่ยสิวเด็กวัยรุ่นจะต้องใช้ นะคะผลิตภัณฑ์ชุดนี้ ใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้ของลาโชเล่นะคะจะทำให้สิวเด็กวัยรุ่นดีขึ้นนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ชุดนี้แล้วสิวเด็กวัยรุ่นจะต้องใช้ตัวเสริม ก็คือตัวซีรั่มตัวนี้ด้วย ทำไมถึงใช้ตัวเสริมซีรั่มตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวเสริมซีรั่มตัวนี้นะคะ จะเป็น ตัวนี้จะมีสารสกัดนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยแก้ไข การอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็มีตัวอะโลเวล่าช่วยฟื้นฟูด้วย ช่วยฟื้นฟู จุดด่างดำด้วยนะคะตัวนี้แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย ดังนั้นตัวนี้ถ้าสิวเด็กวัยรุ่นนะคะนอกจากใช้ชุดนั้นแล้วพี่จิ๊บให้แนะนำใช้ตัวเอตตาซีรั่มร่วมด้วยก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาสิวในเด็กวัยรุ่นจะดีขึ้นค่ะ